R E O K very good จัดไปหมายแรกและแจ็คมา สวยหมายสองก็สวยอยู่เขาปันต้องเข้าว่าจังหวะเนี้ยอยู่ในคอเอ้ยง่ายอยู่ของมง สวยแจ็ค สวยแล้วพัดล่วงมาเฮ้อสาธุเอาเด้ลุ้นใจไปกับพลิกพัดล่วงมาโอเค very good ซูชิล่วง อย่างเงี้ยแหละครับ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด หรือคิดว่าตัวเองดวงดี จะรออะไร ไปกันเลยสิวะ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผม Heng789 Channel กับเกม Lucky Neko นะครับเกมสล็อตค่าย PG นั่นเองฮะวันนี้ก็อยู่กับค่ายเกมดีๆอย่าง The God 789 อีกเช่นเคยเพื่อนๆคนไหนสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับงบเตรียมมาไม่ได้เยอะไม่ได้แยะมากมายนะครับปั่นทิ้งไปก่อนหน้าล้างกระดานเป็นละร้อยไปเลยครับ มา เช็ครายจ่ายก่อนนะครับเช็ครายจ่ายก่อนนะครับว่าจ่ายดีจริงหรือเปล่าฮะซื้อร้อยได้10 บาทรวยแหละ ดูออกทำไมเน็ตมันนุ่งนวงนะครับเน็ตมันนุ่งนวงหน่อยนะครับผมช่วงนี้อากาศโอ้โห 7,500 นี่ยังไม่ไหวยังไม่ไหวครับ ขอไปครึ่งกลางๆก่อนแล้วกันนะฮะเช็ครายจ่ายก่อนนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวซื้อแน่นอนครับผม ไปเด้ เช็คหมายแรกไปก่อน ไปต่อไม้สี่ครับ เอา เขาปั้นจะเว้นไว้ทำไม ฮัลโหล โอ้โหเงียบกริบ โอ้โหเงียบกริบแมวมาขนาดนี้ช่องอื่นไม่มาด้วยเลยล่ะครับ คูณ20แล้วนะเอาเรื่องอยู่นะ แต่รายจ่ายยังไม่เห็นหัวเลยเฮ้ยฮัลโหล โอ้โหเน็ตหน่วงมากครับผมสภาพอากาศไม่ค่อยดีนะฮะสภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับผม เอาเรื่อง เอาปันไป แมวเฉยมึงจะคูณเยอะไปไหนแล้วมึงไม่จ่าย เอาหน่อยสองไม้เอาหน่อย ขวางอยู่ขนาดนี้ชีวิตกู จบแล้วมั้งจบแล้วมั้ง อึ๊บ โอเค จบแล้วจบแล้วจบแล้ว ฮึบ โอ้ยมึงเหลือไว้ 7,500 พอดีคำเลย ต้องจัดแล้วล่ะครับผมล้างกระดานไม่ได้ด้วยนะครับเพราะผมจะจัด 7,500 นะฮะปล่อยทิ้งไปก่อนปล่อยทิ้งไปก่อนรอเวลาฝืดๆทิ้งไปก่อนฮะรอสัก 2-3 นาทีนะครับ ถ้ามันฝืดแล้วก็ปล่อยไปก่อนฮะให้คนอื่นเขาเล่นเสียไปก่อน จะจัด 7,500 ดีไหมครับผม หนักใจเลยนะครับหนักใจเลยนะครับแต่มันก็เหลือไว้พอดีคำมาครับผมแต่มันฝืดไม้แรกมันฝืดเลยฮะ ไป bet 100เลยครับจบไปครับได้ก็ได้ได้ก็เลิก เสียก็จบครับมา ได้ก็เลิกเสียก็จบโอ้ยแมวมาเป็นเข่งเลยสองไม้เอาเรื่องดู หมดเลยฮะช็อตนี้เรียกได้ว่า all in โอเค very good จัดไปไม้แรกสวยและแจ็คมา สวยไม้สองก็สวยอยู่เข้าปั้นต้องเข้าว่าจังหวะเนี้ยอึ๊บ เข้าปั้นไม่เข้านะฮะ ไม้นี้ได้ก็เลิกครับผมเสียก็จบครับไม่อยู่แล้วครับสุดจะทนคนอย่างแมวฮะ แม่งเอ้ย แมวไปไหนหมดมาทีละตัวไม่พร้อมรายจ่ายอีกต่างหาก มาเป็นกองทัพเขาปั้นก็น่าจะมาให้หน่อย อย่างเงี้ยแหละสวยอยู่โอเค ยิงมาได้ไวครับแล้วมีอะไรหรือเปล่าครับ โอ้โหยิงเข้าปั้นสองก้อน คิวมา พัดมาแล้วล่ะจังหวะเนี้ยพัด ก็พัดมากระสุดลูกหูลูกตาเลยล่ะครับทำไมมาก็จบฮะ ความเค็มยังติดอยู่ในคออยู่เลยนะครับคูณเข้าไป โอเค5ไม้ครับคูณ26โอ้โหคิงไม่เข้า เอาแล้วเร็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 ว เอาเร็วเร็วเร็วโอ้ จบอีกแล้วความเค็มยังเค็มอยู่ในคอเอ้ยได้อยู่ของมง สวยแจ็ค สวยแหละพัดล่วงมาเฮ้อสาธุเอาเด้ชุดใจไปกับพริบพัดล่วงมาโอเค very good ซูชิล่วง อย่างเงี้ยแหละครับที่ต้องการ ไม่อยู่ไม่ทนกับมึงแล้วได้ช็อตนี้กูไปแน่นอนใครจะไปทน เอาอีกทีอึ๊บเขาปั้นเขาปั้นไม่สไลด์มาไม่ถึง โอเคครับแค่นี้ก็พอแล้วยังไงฝากกดติดตามช่องของเราไปด้วยนะครับผมHeng789 Channel ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะทำคลิปที่ดีต่อออกมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบาย